โอเค วันนี้เราอยู่กับน้องนิภานะจ๊ะ ประเดิมด่านแรกของวันนี้คือป่าโกงกาง วันนี้ฉันจะฉันเลยลองรอบที่แล้วเอานิภามาสวด ฉันก็เลยลองดูว่าถ้าเอามองหลังมาด้วยมันจะ work หรือเปล่า แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอผีที่น่ากลัวหรือเปล่านะ โอเค เราได้ตะปูมา ตรงนี้มียานะ ยาทำไมชอบเกิด ชอบเกิดในน้ำอะ ยาชอบเกิดในน้ำ ผีอยู่ตรงนี้ ผีกำลังมาทุกคน หลบ ผีอยู่ตรงนั้นนะ บอกใครก็ไม่รู้ ทั้งทั้งที่มาคนเดียว มีคนปักไปแล้วหนึ่งพิธี ว้าย ชิบหายแล้ว ผีนะมึง ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่รู้แหละผี ฉันออกมาจากตรงนั้นก่อน ผีอยู่ไหนวะ เธอฉันอยากปักตะปูอ่ะ ชิบหายละ ผีอยู่ตรงนี้ ผีอยู่ตรงนี้ ชิบหายแล้ว ว้าย อินาเป้ใช้ไอ้นี่ไปแล้วด้วย โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว อ่ะ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ชิปมันค้างเหรอวะ อุ๊ยชิปหายละ ชิปไม่ได้ค้างแต่ฉันเนี่ยชิปหาย ว้าย มันยังตามมาอีกเหรอ เธอเบลนี่คือ perk จุก เอ้ย perk perk สวัสด เข้าตู้ก่อน ยาอยู่ในน้ำค่ะอีนางออฟ ว้าย อ้า ช่วยด้วย อ้าโดนแล้วโดนแล้วฉันโดนแล้ว โอ้ย นี่แหละค่ะคือการเอา perk สวดมามันก็จะประมาณนี้ เฮ้ยเฮ้ยตายแน่ๆตายแน่ๆบอกเลย อึ๊บ อุ้ย โอ้ย แอบก่อน ฉันตายแน่ๆบอกเลย ขอยาหน่อยเว้ยเว้ย อีชิบหาย ช่วยด้วย ฉันนี่พาโอ้ยอีอีเออ ช่วยนิภาด้วยผีมา ติดตามนิภามาช่วยด้วย อุ้ยตู้ตู้พังไปแล้วอ้าว โอ้ย ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะคะที่ร่วมชะตามากับนิภารู้สึกว่านิภาจะไม่ได้สวดเลยฮัลโหล มาแล้วมาแล้ว คืออะไรอ่ะ เขาไม่เกรงใจนิภาเลยอ่ะ ไล่นิภายับยับเลยจ้าแล้ว perk ก็คือว่าสมาธิแล้วก็มองหลัง
อ่ะอ่ะตาวิเศษเห็นนะ
อีนางออฟฆ่าฉันไหมวะเนี่ย ขอ stamina หน่อยเถอะ เหมือนมันจะมาที่นี่อ่ะระยะมันใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา จุดได้จุดเก้าสิบแล้วเหรอจุดเลย ฉันไม่อยากตายนะ เก้าสิบห้า โอเค สวยท่าเลิศ ถือว่าเราจุกได้สามพิธีนะเนี่ยว่าบาป โอเคนิภามีหมัดนะคะทุกคน นิภาจะไม่ทำร้ายเบลเพราะว่าเบลมาไล่นิภานิภาสัญญาว่าจะไม่มีการตีจะไม่มีการฆ่าหรือว่าการ ทำร้ายกันเกิดขึ้น นิภาจะไม่ใช้ความรุนแรง หายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ๊ยนิภาสัญญาว่าจะไม่มีการทำร้ายหรือการ เออนิภาสัญญาจะไม่โอ๊ยนิภาสัญญาจะไม่มีการทำร้ายหรือว่า อุ๊ยอุ๊ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ๊ยเจ็บเหลือเกิน พี่เบลค่ะ ช่วยด้วย ชิบหายแล้ว โอ๊ย โอ๊ยกูตายแน่อีดอก เร็วๆฉีดยาเร็วๆสิ เออ วิยา พี่ออฟค่ะหนูมียาค่ะ จะช่วยอีนางออฟได้ยังไงวะเนี่ย อ่ะโอ๊ยไม่ได้ตั้งใจ อ่ะ ไม่ได้ตั้งใจ โอ๊ยออกเด้อ กลัวเป็นภาระเขาเดี๋ยวตายไปแจกเลือดอีก ดูคะแนนสิ โอ้ยสี่ร้อยเองอ่ะ ไปเอายาสิเธอเออออฟออกแล้วเหลือยูริ กานาเป้ เอาเอาเอานาเป้ นาเป้ อย่าทำลายนาเป้นะอีเบล อุ้ยอุ้ยอีเบลมันจุก อีเบลมันจุก เออ นาเป้แก้แค้นให้ฉันละ